เอ้ย สาคูเป็นตาแซ่บนะ บ่ได้กินโดนแล้ว
เฒ่า เฒ่ามาแล้วติ
เออ มาแล้วเฒ่า
เสียงเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย บ่เฮ็ดหยังดอกเฒ่า นั่งซบเมีย
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอ้ย มีของกินบ่เอิ้นเลยเนาะ
โอ้ย เฒ่า สาคูซื้อมากล่องเดียว มันมีน้อยเดียวนี่
ว้าย กินนำแหน่เปียง
โอ้ย บ่ได้ดอกเฒ่า เดี๋ยวข่อยซิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่
โอ้ย โอ้ ตาแซ่บเว้ย แซ่บบ่
บ่ บ่ บ่แซ่บค่ะ บ่แซ่บ
บ่แซ่บก็บ่กินก็ได้ ข่อยมีของข่อยอยู่ ข่อยเฮ็ดไว้แล้ว ข่อยไปเอาก่อน เบิ่งเพีย ของข่อยอะ ข่อยกินอันนี้ก็ได้ เออ ผักบักหลายเลย
เป็นตาแซ่บเนาะเฒ่าเนาะ
กินไผกินมันโลด
อุ้ย เจ้าบ่กินสาคูติเฒ่า
บ่ กินอันนี้แหละ ข่อยมักกินอันนี้ ตำทะเลเบิ่นเนี่ยน่ะ
โอ้ ปลาหมึกพร้อม มีปลาหมึก มีกุ้งพร้อมนะเฒ่า
เออ หลายอย่าง
โอ้ย มัน
อยากอยู่บ่
อยากอยู่ ข่อยซิมนะ ได้บ่
ได้ บ่แต่ให้ข่อยกินอันนั้นนำ
ให้กินก็ได้ แต่ข่อยซิมนำแน่เด้อ
เออ ซิมก็ซิม แต่ข่อยตำแล้วข่อยทันได้ให้ซิมอยู่
บ่
ข่อยลองซิมฝีมือเจ้าของมึงก่อน เป็นได โอ้ หั่นตอนใหญ่โพดวะ
เจ้าฟ้าวติ ซิมนำแน่เด้อ ว่าฝีมือเจ้ามันเป็นจั่งใด
ข่อยมักรสชาติแบบข่อยละ เป็นไง
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บอยู่บ่ อะไร
มีผักนำแน่
อย่าหวงกินผู้เดียวหลาย เพิ่นซื้อมา สิอักกินผู้เดียวละติ โอ้โต
บ่ได้อักค่ะ บ่ได้อัก
ปานนั่นติล่ะหึ
มันมาเมื่อยๆ มันหิว ก็เลยสิเปิดกินซะดอก บ่ได้อักกินผู้เดียวดอกเฒ่า
ข่อยอุตส่าห์รอเด้นี่ อุตส่าห์รอ รอเจ้ามาเด้
เจ้าก็บ่บอกว่าเจ้ามีอันส้มตำ
รอฟังเสียงเจ้า เสียงหมาเห่ามาแล้วยายนี่วะ เล่นบ้านหมู่บ้านพวก กลับมาแล้วสงสัยหิวแล้วดอก
เจ้าตำถ่าข่อยเห็นปะ เนาะ ข่อยกันย่างมาเมื่อยๆ ข่อยหิว ข่อยก็เลยสิกินก่อนซื่อๆ ดอกเฒ่า
แซ่บอยู่บ่
แซ่บมันแล้ว โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วนี่ ตำฝีมือเจ้านี่
พอได้ละมั้ง พอได้ละมั้ง
พอแล้วเดี๋ยว
เอาจนอิ่มเลยบ่
ขอจนอิ่มได้บ่
เอากินกันนะ มีหยังก็แบ่งกันกินนะ มื้อหน้ามื้อหลัง บ่เสี่ยงกินแต่ผู้เดียว โอ้ย
<laughs>